งะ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 งือ เดี๋ยวนะเอ่อ Bird Watcher เราควรจะเล่นอยู่ฝั่งโอ้เจออีกละ เจอแต่แอลลี่หมดเลยเนี่ยฮะ
เรารวมตัวเป็นอเวนเจอร์ป่ะ
โอ้ยได้พี่ได้เรารวมตัวแล้วมีพลังที่ยิ่งใหญ่
แถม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 
อะไรเนี่ย
แถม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 
ไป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 เพื่อนผมหน่อยไปเพื่อนผมหน่อยเร็ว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 
อะไรอ่ะ
ไปเลย
แถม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  ไอ้นี่มึงจะอยู่ที่ทำไมมึงเป็นฉาบดิ
ฮะฉาบฉับฉาบชิงฉาบ ฉาบชิงชิงฉับฉาบชิงชิงฉับชิงชิงชุงฉับฉับฉับชุงชิง โอ้โห
อะไรพี่โปเต้พี่ฆ่าพี่เอฟหรอหรือพี่ยู
เจมเลยเจมเลย เจมเลยเจมเลย
ผมพี่ยู
ไม่ไม่เมื่อกี้ ผมทำ quest อย่างเดียวแล้วคือเมื่อกี้มีมีวงดุริยางค์ตามผมอยู่ด้วย
ฉับฉาบชิงฉับฉับฉาบชิงฉับฉับฉาบชิงชิง
เอาทั้งวงเลยไหม
เอาทั้งวงเลย
เอา
อ๋อใจเย็น
เอาดรัมเมเยอร์ก่อนไหมดรัมเมเยอร์ทันนี้ก่อนไหม
ไม่ใช่ผมไม่ได้เป็นดรัมเมเยอร์ผมเป็นชิงฉาบ
อ่ะ Tanny ก่อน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 
ไม่
Tanny ก่อน Tanny ก่อน
ไม่ใช่ไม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 ่
เอาคนนำขบวนดีกว่า
แดมนั่นแดม
อ้าวโอ้
เบอร์สองมาจัดมา
และมาที่เบอร์
เบอร์สี่ว่ะ
เบอร์หนึ่งครับ
มีห่านช่างเทคนิคสับเปลือขออนุญาตสุ่ม
มีระเบิดปาร์ตี้คานิบาลขออนุญาตสุ่ม
กุ้งหอยปูปลาขออนุญาตซุ่ม
อบายมุกมาก
อาหารทะเลอาหารทะเล
อาหารทะเลพี่อาหารทะเล
ขอดูที
สวัสดีครับ
แทนนี่ฟังพี่แล้วจดจดแล้วจำเลยนะพี่คือแคนาเดียนโอเคนะ
โอเคได้พี่
เกิดขึ้นใครจะใส่ร้ายยังไงแทนนี่ต้องเถียงให้พี่นะ
ได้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 ผมโอเค
แพตตี้แพตตี้กูบอกมึงอีกคนนึงกูคือแคนาเดียนถ้ากูตายไปฝากต่อสู้เพื่อชีวิตของกูด้วย
ผมจะพดุงความยุติธรรม
เย้
เเย้ เอ๊ะเดี๋ยวนะคนนี้แปลกๆแฮะพี่ฟุกครับ
เป็นคนใต้เหมือนกันเลยไม่ทำอะไรดีกว่า
ใช่เป็นคนใต้
พี่ฟุกครับ
ยังไม่เจอเลย
พี่เสมไม่พี่เสมไม่อยู่ในนี้เหรอ
ไม่มีไม่มีพี่เสมไม่มีหนู
ไม่มีแต่แรก
กายแล้วก็มีพี่แทนนี่
โอ้
เย้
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 พี่กายระวังพี่ยูเลยผมจะบอกให้เอา
ไม่เป็นไรรอบนี้โอเคเลยโลพี่โหดมาก
รอบนี้โอเค
รอบนี้โหด
โอ้ยโอเคเหมือนกันพี่
เยี่ยมเยี่ยม
พี่โยท้าทายผมไปท้าทาย
ตกใจ
รอดไป
สวัสดีครับเนื่องจากผมเป็นตัวแทนบริษัทนักสืบผมได้มีเบาะแสเรื่องราวแต่ผมจะให้นักสืบชั้นเยี่ยมของเราเป็นคนพูดขอเรียนเชิญคุณเบียดบอกครับ
ต้องบอกว่า เมื่อกี้นี้มีคนตายสองคนนะครับที่ขึ้นมาในร่างทรงเมื่อกี้นี้
คนเดียวคนเดียวคนเดียว คนเดียว
น่าน่าเชื่อถือแต่เริ่ม
กูถามมึงแล้วว่าคนตายสองหรอสองหรอมึงก็บอกสอง เอ้าแล้วเปิดหัวมาแล้วหนึ่งอะไร
นี่เป็นร่างทรงเหรอ
พี่เบสเกิดต้นเกมกับใครนะแทนนี่หรือหรือเอฟวะ
ทำไมมันมีชื่อผมตลอดเลยในหัวพี่เนี่ย
ไม่ใช่แทนนี่
เอฟ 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 เกิดกับพี่เบสไม่หรอคุณจำได้
แต่เกมเนี้ยอันนี้ผมสงสัยสงสัยอย่างอย่าง อย่างหนึ่งนะพี่
อย่าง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 
ผมผมไม่ผมผมไม่ ผมไม่สงไม่สงสัยแล้ว
อันนั้นมันบทไอเต้แทนนี่
ผม ผมว่าผมไม่สงสัยแล้วพี่
สงสัยอะไรก็บอกเป็นเย
นวดบทนวด
เลิกสงสัยแล้ว
เลิกสงสัยแล้วพี่ผมว่าเรา skip กันดีกว่า
แม่
อย่าโดนพี่แทนนี่
จะต่อย
ฉันจะผมส่งเสียใจของ
นี่ผมผมเหนื่อย ผมไม่กล้าพูดเลยว่า
อันนี้สงสัยเรื่องอะไร
อ่าผมผมสงสัยพี่ฟุกพี่พี่ฟุกเขาเงียบแปลกๆอ่ะเหมือนเขามีอะไรบางอย่างอยู่ในตัว ไม่ของผิด อ๋อ
เช็คเลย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 ห้าคนห้าคนหน้าปากใครมีลิ้นบ้าง
พี่เจมส์อะไรเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวคนตายสองแล้วคนตายสองคนตายสอง
แลบลิ้นให้แล้วเอ
โอเคแพทมีแล้วก็พี่ยูมีลิ้นนะ
ใช่พี่มีพี่มี
เทระบบไอ้เจมมัน
โอ้ยกลายเป็นเพื่อนหนูเป็นแคนาเดียนพี่เอฟครับ
แย่
แล้ว
ก็แย่แล้วเดี๋ยวก่อน
เอฟ เอฟกำลังช็อกอยู่หรือเปล่าครับ
ผมไม่ได้ช็อกผมไม่ได้ช็อก
แต่ว่าผมสงสัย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 
อ่ะโหวตโหวตพี่เสกกับพี่เจมส์ทำไมอะเขาบูลลี่ผมอะผมไม่ชอบเลยอะ
สงสัย
เออ
สงสัยสงสงสงสัยสงอยู่
โอ้ยเพื่อนเราทวงความยุติธรรมให้นายได้แล้ว
ใช่ใช่
ภูมิใจให้เรา
แล้วทำไมไปโหวตแพทเยอะขนาดนั้นอะแพท
นั่นน่ะสิไปเลย
ที่พี่โดนบูลลี่อ่ะพี่เอาเอาพี่เอาพี่เสมไม่ไม่ไม่ก็พี่เจมพี่
แต่ที่แน่ๆเจมมันบูลลี่
แทนนี่หยุด
ใช่
แทนนี่โปเต้หยุดครับ
เอาเอาคนนั่นก่อนเลยพี่
แทนนี่โปเต้หยุดครับ
หยุดอะไรล่ะ
มีลิ้นหรือเปล่าเดี๋ยวผมเช็คแป๊บนึงคุณมีลิ้นหรือเปล่าคุณมีลิ้นมาอ้าปาก
โอ้โห
คุณมีลิ้นหรือเปล่า
ว้าว
เจอแล้วเราก็จัดให้ตามคำขอ
คำขออะไร
จากข้อมูลจากนักสืบไงบอกว่าพี่เบิร์ดเนี่ยปาด naklas
ใช่
เราก็มาจัดการให้
เดี๋ยวนี่อันนี้นักนักสืบนี่คือนักสืบมีจ้างมือปืนด้วยเหรอ
อ่าผมขอจ้าง
รายงานรายงาน
ตรวจสอบให้คอนนวยได้ไหมครับคอนนวยมีพิรุธมากครับใช่ไหมครับแทนนี่
ได้ครับ
ใช่ใช่เอาพี่เจมส์ออกก่อนเลยพี่
งั้น skip งั้น skip
อ่าผมช่วยพี่แทนนี่เลย
ขอบคุณมาก
ช่วยช่วยแทนนี่ช่วยแทนนี่ช่วยแทนนี่ไป
ผมช่วยพี่แทนนี่ผมช่วยพี่แทนนี่
ช่วยแทนนี่ช่วยแทนนี่
พี่เจมส์เป็นยังไง
กูไม่ได้วอดกู skip
งั้นสืบแทนนี่งั้นสืบแทนนี่ให้หน่อย
ได้เลยครับ
เอ้า
และเขาก็เป็นนักแสดงนำชายยอดเยี่ยมอีกครั้งสำหรับโอหน่วย
โอ้โหอะไรวะเนี่ยโอ้
ไอเจมันโอ้โหมันหาเรื่องเขาไปทั่วก่อนที่
โอ้
ที่สิบห้าแม่งเหลือแค่โดโด้กับสุ่มสองลาวติดแล้วเนี่ย
นักชันสูตรไอ้โลนี้แพตตี้ชอบ
สวัสดีครับพี่แทน
สวัสดีครับกาแทนนี่ครับพอ
ดีหรือเปล่าพี่
ก็ดีแต่พี่ยังไม่ชินกับการ stream เลย
หมายถึงว่าพี่พักไปนานเกินไปเหรอ
ใช่พี่รู้สึกว่าพี่พูด
คืออะไร
พูดรังแค้นอุ้ยอันนี้ดี
อาจารย์พละสวัสดีครับพี่พี่โอ้ยทำไมแต่งตัวเหมือนกันเลยอ่ะ
เออว่าแทนนี่กับพี่เสมอ่ะ
พี่ล็อกลี่แต่งตัวเหมือนกันเลย
ไม่เหมือนพี่ผม
ไม่เหมือน
ไม่เหมือนเอาอะไรมาเหมือน
ทำไมต้องขึ้นเสียง
พี่เสมผมผมว่าวันนี้ผมต้องมีเรื่องเคลียร์กับพี่ว่ะพี่ออกมาเจอผมได้ไหมพี่วันเนี้ย
อะไรนะพี่พี
ผมว่าผมหมดความอดทนกับพี่แล้ว
วันนี้ทรงดีนะ
ต้องห้ามขึ้นเสียงกับพี่นะ
อ๋อ
แต่นี่ต้องห้ามขึ้นเสียงกับพี่ต้องพูดเพราะ
มีพี่แทนนี่อยู่ตรงนี้ด้วยนะพี่หากันอยู่
พี่
โอ้แทนนี่สงส
ไม่ไม่ไม่ผมปกติแล้วครับพี่ผมหายลิ้นเปี้ยแล้วครับ
จะทำพี่แทนนี่เลย
ถ้าเกิดใครฆ่าผมอ่ะกดลุกไว้พวกผมอ่ะมีชื่อเสียงมากพี่
พี่เป็นเซเลบสินะ
ใช่
ใครใครไปเป็ดเคยไปเป็ดล่องหนมาก่อนสอนกล้าแต่เดี๋ยวนี้กล้าล่องหนอยู่ดีก็พอปาดเอฟแล้วก็ค่อยๆโผล่ออกมาคืออะไร
เปิดเท้าเปิดเท้า
ไม่ต้องได้ยังไงหรอ
แสดงว่าแสดงว่าไปกดไปกดมาไกลไปหน่อยใช่ไหม
ไอตัววินวอล์ก
ไปกดมาไกลมาก
คือมาตั้งแต่ไกลเลยเหรอ
โอ้ย
ผมเกิดการเรียนรู้แล้วพี่ผมขอบคุณครับ
skip skip ให้โอกาสน้องให้โอกาสน้อง
โอ้ย
ให้โอกาสน้องให้โอกาสน้อง
ให้โอกาสไปทำร้ายใครอีก
ไปซ้อมไปซ้อม
ไม่มีการให้โอกาสทั้งนั้น
ใครก็ได้เอาคู่
ให้น้องให้น้องซ้อม
กล้ากลับตัวนะกลับตัวนะ
กล้ากลับตัวนะกลับตัว
กลับตัว
กล้ากลับตัว
กล้าลองไปซ้อมกับพี่แทนนี่ดู
โอ้ยไม่ต้องซ้อมหรอกน่าจะรู้วิธีเล่นแล้วเนาะก้า
ครับผม
เล่นเป็นหรือยังเล่นเป็นหรือยัง
เล่นเป็นแล้วเล่นเป็น
โอ้ยเดี๋ยวนะก้าไม่ไม่ต้องซ้อมตรงนี้ก็ได้ก้า
กล้ากล้ากล้าอยู่นี่ก่อนอยู่นี่ก่อนอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกัน
อะไรพี่สติ๊ก
อ่าอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกัน
คือพี่พี่อ่ะพี่อ่ะพี่เป็น sheriff ใช่
หายยัง
ก้าอย่าไปทำร้ายใครเขาอ่ะ
พี่เป็น
ไม่ทันแล้ว
โอ้โห
หลับ
แล้วเราควรจะเอายังไงกับศพนี้ดีพี่
report เลย report แล้วบอกเอ้ยพี่เจมส์เหรอเปล่าเออพี่เจมส์ผมเห็นพี่เจมส์นะอย่างเงี้ยคือ report
อ๋อเหรอพี่ ผมผมเห็นพี่เจมส์พี่เอ้า
เห็นเจมส์อะไรนะ
ไม่ไม่ใช่พี่ผมผมแค่เห็นมีคนตายเฉย
ต้องกด shift กดมันกด shift ใช่ไหมใช้ไอ้ wind walk อ่ะกด shift เสร็จปุ๊บอ่าแล้วก็วิ่งไปปาดกด spacebar รัวๆเลยกด spacebar รัวๆเสร็จไอ้จังหวะที่มันกำลังจะหมดวิต้องรีบหนีออกจากที่เกิดเหตุ
อ๋อ
อืม
มันกดปาดเหมือนปาดปาดมั่ว
เราเราจะต้องปล่อย
ยังไงอ่ะ
ต้องปล่อยกล้าอยู่ใช่ไหมเนี่ยพี่
แล้วแต่เลยแล้วแต่แล้วแต่จิตใจตัวเองเลย
อ๋อได้ได้ได้พี่
เฮ้ยเอาเดี๋ยวไอ้ซิก
อ๋อพี่เคซิกตายเหรอพี่
ก็น่าจะตายเพราะว่ากล้าฝึกฝนอยู่แน่ๆเลยผมว่า
โอ้ยแน่เลยพี่
มันคือการฝึกฝนของกล้า
สองเลยเหรอ
ไม่เป็นไรแต่นี่ไม่เป็นไร
อ๋อ
อะไรนะพี่ไม่ผมไม่ใช่ศพผมแน่นอนอันเนี้ย
ครับพี่ เดี๋ยวนะกล้ายังรอดอยู่เลยนะ
กลับตัวแล้วแทนนี่
เอากล้ากลับตัวนะอย่าไปทำร้ายใครเขาอีกนะ
มันเป็นศพมึงได้ไงมึงยังไม่ตาย
พี่พี่จะเอายังไงนะ
ไม่ไม่ไม่คือกล้าไม่ไม่จำเป็นจะต้องทำร้ายใครเลยเว้ยกล้าจริงๆคือสองศพมันก็มากพอแล้วเนาะ
ผมงั้นผม wind walk ไป wind walk มาแล้วกันนะ
อ่าได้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 
มาผมผม wind walk ไป
ลองดูดิ
มาแล้วกัน
กด shift กด shift
กด shift นะพี่
กด shift กด shift แล้วหันมาแล้วกด shift
อ๋ออย่าไปทำอ๋อ
อ่ากด spacebar รัวๆ
ไม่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 ผมว่าอ่ะ
spacebar รัว
spacebar อ่ะ
spacebar รัวนี่ไง เห็นปะ
เป๊กมาไม่โดนอ่ะงง
โอ้โหแย่จังเลยเนาะ
เดี๋ยวก้าก้าอ้อมไปทางไหนมาก้าอ้อมไปทางนู้นมาเหรอก้าต้องเดิน
ใช่ อ๋อเดินสวนเดินสวนกันใช่ไหม
เออเราต้องต้องเดินสวนไปตรงที่มีคนอยู่แล้วก็ปาด
แต่แต่ที่อื่นน่าจะมีคนดู
มันโดนกันเองได้ไหมอ่ะมันโดนกันเองได้ปะ
โดนกันเองคืออะไรอย่าบอกนะแทนนี่เป็นเหรอ
ไม่ใช่อ๋อ
โอ้ย
ใช่เหรอ
พี่เอกทำพี่ทำไมพี่เอกพี่เอก
กูไม่ได้ทำไอ้ก้ามันท
ำไม่ก็เห็นอยู่ว่าพี่พี่เป็นพี่แหละ
เอากล้าเพิ่งมานี่
ำมึงปาดคนหนึ่งอยู่ปะมึงปาดคนหนึ่งอยู่ปะ
เกิดอะไรขึ้นมาพี่
ไอ้เดี๋ยวระเบิดระเบิด
ให้ผมบอกให้ไหมพี่ว่าใครให้ผมบอกให้ไหมว่าใคร
ใคร
ใครครับ
พี่แทนนี่
กูว่าแล้วกูว่าอยู่ในใจแล้ว ยังจะปล่อยไอ้ก้ามันรอดอีกกันเนี่ยพี่มันหายตัวไปมาฆ่าไปสามตัวไปเนี่ย
แต่ละละกันกล้าไปกับพี่น้องชาย
แต่นี่บอกเกมท้ายของกูเป็นอย่างนี้เหรอ
สองนี่ละสอง
โอ้โห
มาครับ ไปรวมกลุ่ม
อุ้ย
เฮ้ยอะไรอะเสียงอะไรอะ
ใครตูบ
ใครตุบคืออะไรใครตุบคืออะไร
ไม่หมายถึงใครตายใครตายเฉย
เออ
พี่ฟุกหน้าละลื่นเชียวนะพี่ ฮะวิ่งหน้าละลื่นเลยเนาะ
อะไรล่ะ
พี่หนีอะไรหรือเปล่า อ้า พี่ฟุกพี่ฟุกวิ่งหน้าละลื่นมาแบบว่าเหมือนจะโยนระเบิดให้เลยอ่ะจริงๆนะ
ไม่ต้องมาส่ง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 
ส่งอะไรล่ะเริ่มสงสัยไปนานแล้วพี่มันหลายเกมมานะ หลายชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ยพี่ยังไม่เลิกสงสัยผมอีกเหรอ
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
หลังกันได้ลงคอไม่ได้
เอาไงนะพี่ฟุกจะตายด้วยระเบิดหรือว่าจะให้คนอื่นตายพี่ผมว่าพี่ต้องเสียสละว่ะ จริงๆนะ
แทนนี่แหละต้องเป็นคนนั้น
ไม่
คุณ naklas อย่ามาสองสองสองแทนนี่น้อยผม
พี่ถ้าอีกนิดนึงเนี่ยผมจะด่าพี่นะพี่
อะไรอะไรคืออะไรสูง
ไม่เจอนะ
โดโด้ปะวะสองคนเนี้ย
ไม่เป็นไรนะพี่แทนนี่
อ๋อไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
โอ้ย
ไม่เป็นไรนะน้อง
โอ้ยพี่ฟุกตายไปซะ
ธรรมดา
สมควรโคตรสมควรตายดีๆไม่ชอบตายคนอื่นตายไปด้วยกัน
เนี่ยแล้วและอย่างซวยเลยนะคือเกิดไกลอยู่คนเดียวที่เหลือเขาไม่เกิดนะ
ระเบิดเวลา เริ่มต้นมาตั้งแต่น้องพบเขา เจ้าทายอุ่นในความเป็นเรา